เฮ้เฮ้เฮ้ จบ ลืมลำโพงนะคะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนะคะ เลยนะคะครูเอญ่ามาแล้วนะคะ สวัสดีลูกคุณน้อยกนิกาค่ะสวัสดีพี่พิมพ์ค่ะนะคะเออนะคะลืมแจ้งพี่พิมพ์นะคะขอบคุณมากๆนะคะ เฮ้ สกลนครหนาวมาก เฮ้เฮ้ สายยอดสายแดนนะคะวันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่คลับมหาเศรษฐีนะคะคลับนี้มีความมันนะ เฮ้เฮ้เฮ้ บางคนบอกวันนี้ทำไมหน้าครูใสมากนะคะทำไมหน้าจะ เออหน้าครูใสมากนะคะไม่รู้จะปฏิเสธยังไงนะคะว่าอาทิตย์พฤกษาทิพย์นะตบเข้าไปโอ้ใสจริงๆนะใสแล้วก็เนียนแล้วก็แบวแล้วก็เด็กมากนะคะช่วงแรกนะคะในขณะที่รอเพื่อนเป็นการโฆษณานะคะโฆษณาสินค้านิดหนึ่ง เฮ้เฮ้ เข้ามาแล้วทำหน้าเบิกบานค่ะกนิกาทำหน้าเบิกบานใส่แม่ก่อน สัญญาชัดเสียงชัดไหมเช็คให้ด้วยนะคะ เอ้เอ้เอ้ โยโย่ นี่คือชุดออกกำลังกายนะคะ เฮ้ อ่ะ คุณดาวัชราค่ะวันนี้ไม่ให้วิ่งนะคะไม่ให้วิ่งนะคะต้องรอครูไลฟ์จบก่อนนะคะ เออ ยังไม่อนุญาตให้ใครวิ่งนะครูเอญ่าต้องไลฟ์จบก่อนสวัสดีลูกสาวลิสาเนี่ย องค์มาแล้ววันนี้รีบวันนี้องค์มาแล้วนะคะเพราะว่านะคะ คือเป็นโรคตื่นเต้นนะคุณเข้าใจไหมพอจะไลฟ์นะคะเกี่ยวกับวันนี้ day ที่ห้าสิบสามเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะอ่าตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ครูเอญ่าเองนะคะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นคนโปรแกรมในเรื่องนี้มาตลอดถ้าเกิดว่าใครนะคะได้เรียนวันนี้ครูบอกเลยว่าโอ้โหคุณสามารถนะคะมีชีวิตที่เลิศนะแบบครูเอญ่าแบบครูสิตาได้เลยนะแล้วคุณจะเป็นคนที่โชคดีนะคะแบบที่ครูเป็นค่ะนะคะสวัสดีไอราดาค่ะสวัสดีสาลิสานะคะลูกนะคะอ่าวันนี้นะครูเองนะคะ จะมาบอกเทคนิคนะคะเทคนิคที่โคตรแพงค่ะว่าหนูจะทำยังไงคะครูหนูถึงจะเป็นคนที่โชคดีได้แบบครูเออหนูจะทำยังไงคะครูนะคะหนูจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะก่อนอื่นเลยนะคะครูแนะนำเลยว่าใครที่เป็นคนใหม่นะลูกแล้วเข้ามาดูไลฟ์สดนี้ของครูนะคะครูจะบอกว่าค่ะสิ่งที่ทำให้ครูเองนะคะเป็นคนที่อารมณ์ดีเบิกบานนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสได้ตลอดเวลาเพราะครูเองเปลี่ยนจากการดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันค่ะของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะจากผู้หญิงติดลบสิบล้านมีเงินติดตัวยี่สิบบาทตัวเองรวยรอดด้วยการใช้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะและออกมาแบ่งปันผู้คนบนโลกใบนี้แต่ครูเอญ่าเองค่ะเป็นคนที่นะคะมีชีวิตดีนะ แต่ไม่เคยคิดที่จะสร้างสรรค์ให้กับใครรอดก็รวยก็กูอ่ารอดก็กูก็ชีวิตกูเป็นเป็นแบบนั้นอยู่ในลูกของตัวเองค่ะหลังจากที่เห็นคลิปของครูสิตาเองนะทำให้ครูได้ตื่นรู้ค่ะว่าทำไมเราไม่ออกมาทำเรื่องราวดีๆบ้างทำไมเราไม่ออกมาทำสิ่งดีๆให้กับผู้คนบนโลกใบนี้บ้างนะคะในเมื่อคนที่ติดลบยังยังรอดแล้วยังออกมาทำเลยทำไมเราเห็นแก่ตัวจังเลยวะทำไมเราไม่ออกมาบอกเขาว่าเราเป็นคนคิดดีคิดบวกแล้วทำให้เราสำเร็จแต่ถามว่าสวัสดีคุณนกสวยรวยแสนล้านค่ะลูกถามว่าตอนนั้นน่ะครูรู้ไหมว่าคือกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูไม่รู้ค่ะครูไม่เคยรู้มาก่อนว่าสิ่งที่ครูทำหรือครูเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองมันคือกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดจนครูได้เจอครูสิตาค่ะว่าการที่ครูเองนะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเพราะครูเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่คิดดีคิดบวก คิดในเรื่องราวดีๆก็เลยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองได้เร็วครูบอกกันเลยโอ๊ย มันเป็นคีย์ที่แพงมากมันเป็นมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์เป็นกฎที่คนระดับโลกรู้หมดนะคนที่สำเร็จระดับโลกรู้หมดนะเอออัลเบิร์ตไอน์สไตน์รู้หมดนะคะมาร์คซักเกอร์เบิร์กยังรู้เลยนะคนที่ไม่รู้คืออะไรคือครูเอญ่านี่แหละที่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองจากไหนคะจากบางทีนะคนที่อยู่รอบข้างของครูค่ะครูไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจไม่ได้พูดดีไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะยิ้มให้กับทุกคนแบบเยอะแยะใครที่มาว่าให้ครูครูตอบกลับค่ะครูไม่สามารถที่จะเพิกเฉยได้กับเรื่องราวแบบนั้นแต่พอครูได้ train ตัวเองค่ะเปลี่ยนตัวเองกับคลิปยี่สิบเอ็ดวันค่ะครูโอเคครู get เลยว่าอ๋อฉันต้องเบิกบานได้ทุกขณะจิตเบิกบานได้ใน ให้กับทุกคนได้น่ะไม่ใช่อยู่แค่ของตัวเองและเราก็ต้องนิ่งและเพิกเฉยต่อเรื่องราวลบๆได้ ครูตื่นเลยค่ะครูทำตัวเองใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันวันละคลิปค่ะแล้วเราจะจำตัวตนที่เราเคยเป็นมานางยักษ์นางมารเราจะจำไม่ได้เลยและเราจะเปลี่ยนชีวิตของเราได้โคตรง่ายเลยคีย์วันนี้นะสวัสดีลูกพานุรัตน์ลูกนันทิยาค่ะครูเข้าเนื้อเรื่องเลยนะคะวันนี้ครูทำโปรแกรมพิเศษให้กับพวกเราคือเก้าสิบวันโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่กับครูเอญ่าซึ่งนะคะได้นะนำบทเรียนคำสอนนี้มาจากครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ซึ่งครูครูสิตาเองสอนไว้ดีมาก ดีมากค่ะนักเรียนขานะครูเอญ่าค่ะ ตื่นรู้ค่ะและได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะคะจากโปรแกรมนี้ค่ะหากเรา train ตัวเองในทุกๆวันนะคะ train ตัวเองในทุกๆวันไม่หลุดเลยถ้าคุณหลุดหนึ่งวันคุณกลับไปเริ่มต้นใหม่ตอนนี้ day ที่ห้าสิบสามแล้วครูบอกเลยว่าเร็วมากวันนี้ค่ะครูจะบอกว่าเราปลุกจิตใต้สำนึกของตัวเองให้รู้ว่าเราคือคนโชคดีเราจะทำเช่นไรครูสิตาบอกว่าค่ะถ้าเกิดคุณรู้จักครูสิตาระยะเวลาสองปีสามปีค่ะคุณไม่เบิกบาน แต่คุณไปมองหาวิธีการแห่งความสำเร็จนั้นไม่มีผล ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้หากคุณมองข้ามของคำว่าเบิกบานเพราะครูเป็นต้นแบบของความเบิกบานค่ะเป็นครูเป็นครูคนแรกของกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่ลุกขึ้นมาเต้นค่ะแล้วสร้างผลลัพธ์มากมายมหาศาลนั่นคือสิ่งที่ครูสิตาสอนเรานะครูเอญ่าเองนะมันไม่ได้ยากเลยนะกับการเบิกบานทำให้ชีวิตเรามีความสุขค่ะเราขึ้นเราลุกขึ้นมาค่ะจากโศกเศร้าจากมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องเครียดเราลุกแค่ลุกขึ้นมาเฮ้ยเบิกบานใครจะเครียดปล่อยมันไปไม่เป็นไรเว้ยมันแก้ได้ทุกอย่างมันมีทางออกทุกอย่างมันมีทางแก้เดี๋ยวมันจะแก้ได้ด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ตอนนี้เราต้องมีสติแล้วก็เบิกบานให้ได้ก่อนนั่นคือคีย์ที่ครูสิตาบอก สิ่งแรกเลยนะกับการที่เราจะมาเป็นคนโชคดีได้ค่ะ คีย์แพงมากเลยนะ และครูเองก็เป็นคนที่โชคดีค่ะตลอดชีวิตของครูเลยนะ คือการโปรแกรมตัวเอง ข้อที่หนึ่งค่ะคือการโปรแกรมตัวเองค่ะว่าตัวเองคือคนโชคดีครูจะบอกกับตัวเองซ้ำๆทีๆค่ะเมื่อก่อนไม่รู้ว่ามันคือกฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูบอกว่ากูเนี่ยเป็นเป็นคนโชคดีมึงเชื่อกูสิกูนะเป็น princess กูเป็นเจ้าหญิงทำอะไรก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูกูหมดนั่นแหละ ทำอะไรก็มีคนสนับสนุนกูโคตรโชคดีเลยมึงรู้ไหมนั่น ในขณะที่ครูเปลี่ยนงานบ่อยๆเหมือนครูเคยเล่าให้เราฟังค่ะครูไปทำงานถ้าเกิดไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ครูก็ออก ครูเป็นครูครูก็ทำครูทำทัวร์ทำไกด์ครูก็ทำทำงานออฟฟิศครูก็ทำ ทำเกือบทุกอย่างค่ะแต่ทำไมครูไม่เคยตกงานนานเหมือนคนอื่นเพราะครูบอกกับตัวเองค่ะกูโชคดีกูหางานที่ไหนก็ได้ทำงานอะไรก็ได้ที่กูรักที่กูพอใจที่กูชอบและงานนั้นก็ต้องเป็นงานง่ายๆสบายๆงานที่ just sit and smile นั่งสวยๆแล้วก็ยิ้มและครูก็ได้จริงๆค่ะครูก็สมัครประชาสัมพันธ์ค่ะ ครูก็ได้ตำแหน่งที่นั่งรับโทรศัพท์ยิ้มสวยๆต้อนรับผู้คนแค่นั้น ครูโปรแกรมตัวเองค่ะว่าครูคือคนโชคดี บางคนค่ะโปรแกรมหนูอยากโชคดีแบบครูค่ะหนูอยากถูกหวยแบบครูครูจะบอกตรงนี้นะคะหวยไม่ใช่งานค่ะหวยไม่ใช่งานหวยไม่ได้สามารถทำให้เรารวยได้เพราะนะคะคนที่เป็นมหาเศรษฐีพี่มหาเศรษฐีระดับโลกค่ะเขาไม่ได้เล่นหวยแล้วเขารวยเขาไม่ได้เล่นหวยแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตครูจะเห็นข่าวบ่อยๆค่ะกับคนที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถูกเลขท้ายถูกนู่นถูกนี่นะคะเอ่อถูกคือได้เงินเยอะๆอ่ะยี่สิบสามสิบสี่สิบล้านเขาไม่เหลือ ต่อให้คุณอยากฝันค่ะโอ๊ยฉันนี่แหละคือคนที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งมันก็ไม่ได้แต่ถามว่าครูซื้อไหมครูซื้อเพราะครูซื้อโปรแกรมตัวเองว่าฉันคือคนโชคดีและครูก็เป็นคนที่มีความโชคดีในเรื่องนี้นะเมื่อก่อนตอนใช้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดแรกๆนะครูชอบลองของกับน้ำหอมพลังงานหินมงคลสีเขียวและครูเป็นคนที่เชื่อสุดใจไงบวกกับการโปรแกรมจิตตัวเองที่ถี่ๆซ้ำๆสวัสดีค่ะลูกเจ้าหญิงนะคะ โปรแกรมถี่ซ้ำๆมันมาประจวบเหมาะค่ะมันมารวมตัวกันทำให้ครูนะคะทำสำเร็จนะทำไมได้ฉายาสายเขียวว่าครูเพราะน้ำหอมพลังงานหินมงคลสีเขียวค่ะเขาคือโชคฟลุกเออเขาคือโชคฟลุกแต่ครูเอามาโปรแกรมตัวเอง ครูซื้อหวยตัวไหนครูก็ถูกครูซื้ออะไรครูก็ถูกเพราะครูเป็นคนที่มีโชค ไม่ได้บอกให้เราเล่นหวยค่ะแต่เป็นเทคนิคของครูเองค่ะที่ครูลองของตัวเอง และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆจนตราบทุกวันนี้ค่ะครูก็เป็นคนที่โชคดีเกี่ยวกับเรื่อง Lucky Number เกี่ยวกับโชคฟลุกค่ะครูไปที่ไหนค่ะจับสลากจับของขวัญจับรางวัลครูมักจะได้รางวัลใหญ่เสมอเสมอเพราะครูโปรแกรมไว้ตั้งแต่ ก่อนที่จะรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดพอครูรู้แล้วครู say yes กับตัวเองนั่นไงการโปรแกรมตัวเองในด้านนี้เนี่ยมันเป็นผลที่รวดเร็วมากเพราะใครก็อยากเป็นคนโชคดี จริงป่ะใครๆก็อยากได้รางวัลใหญ่ๆใครๆก็อยากมีโชคใครๆก็อยากเป็นคนที่ lucky happy ตลอดเวลาจริงไหมอ่ะไม่ว่าเรื่องไหนก็ตาม คุณก็อยากเป็นทุกคนก็อยากเป็น พอครูรู้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูอัดความถี่ของความโชคดีให้กับตัวเองครูอัดโปรแกรมตัวเองแบบถี่ถี่ซ้ำซ้ำย้ำย้ำถี่ถี่ซ้ำซ้ำย้ำย้ำครูคือคนโชคดี I'm princess I'm โคตรโชคดี I'm lucky หัวเราะเบิกบานใส่ความโชคดีให้กับตัวเองค่ะไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามผู้ใหญ่เอ่ยนะรักอุปถัมภ์ค้ำชู ทุกอย่าง งานที่ยอดเยี่ยม เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับชีวิตของเรา ครูล้วนแล้วแต่ได้สิ่งดีๆและครูก็พูดตัวเองเนี่ยครูเนี่ยโคตรโชคดีเลย รู้ไหมเนี่ย say yes กับตัวเองต่อความโชคดีแบบนี้ทีๆต่อให้คุณจะได้รางวัลเล็กค่ะแต่คุณบอกว่านี่ไงกูโคตรโชคดีเลยเห็นไหมกูจับเนี่ยกูได้รางวัลกูได้ในสิ่งที่ตัวเองได้ครูไปซื้อโทรศัพท์นะหรือซื้ออุปกรณ์โทรศัพท์ก็ตามเขาจะมีคูปองให้ครูจับค่ะครูบอกว่าเนี่ยรู้ไหมครูเนี่ยอยากได้กระทะหมูเอ่อเตาหมูกระทะเตาปิ้งย่างมากๆเลยเพราะว่าสายมันขาดรางวัลใหญ่คืออะไรเขาก็บอกว่าอ๋อนั่นแหละค่ะตัวเตาหมูกระทะนี่แหละค่ะคือรางวัลใหญ่เนี่ยงั้นน่ะพี่ได้แล้วรู้ไหม เขาก็หัวเราะเออได้เลยพี่จับเอาเลยนะเออพี่น่าจะได้อยู่หรอกพี่โชคดีแน่นอนพี่เป็นคนที่โชคดีมากพอจับลงไปคุณเชื่อไหมคะว่าครูได้เตาปิ้งย่างเตาหมูกระทะนั้นจริงๆเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมาเองนะเขาก็แบบกรี๊ดกันทั้งห้างเนาะที่เซ็นทรัลอุดรนะเขาก็บอกว่าโหทำไมพี่โชคดีจังเลยเนี่ยพี่เป็นคนแรกเลยนะที่ได้รางวัลใหญ่พี่โชคดีมากและเขาก็จะให้แบบซื้อหมด หนึ่งพัน จับหนึ่งคูปองแล้วครูก็ซื้อหมดเยอะมากนะซื้อลำโพงซื้อของเล่นของครูเอง ครูได้คูปองประมาณห้าใบค่ะ เขาก็เลยบอกว่าแล้วเนี่ยรางวัลใหญ่พี่เอาไปแล้วพี่อยากได้อะไรอีกนะพี่อยากได้หูฟังบอกเขาอยากได้หูฟังรางวัลที่สี่น้องก็ไม่ได้ดูว่ารางวัลที่สองที่สามอะไรแต่เราอยากได้หูฟังเราก็บอกว่าปรากฏว่าสี่ใบที่เหลือคูปองครูได้หูฟังทั้งหมดเลย สี่ใบที่เหลือครูก็ได้หูฟังทั้งหมดเลยพอครูไปซื้อที่สกลค่ะเขาก็แจกตุ๊กตาเขาบอกรางวัลใหญ่คือตุ๊กตาค่ะครูก็ได้รางวัลใหญ่คือตุ๊กตาครูบอกได้ไงเห็นไหมฉันเป็นคนโชคดีฉันโคตรโชคดีเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามฉันคือคนที่โคตรโชคดี ตอกย้ำซ้ำๆทีๆให้กับตัวเองพูดให้เป็นอาจินบางคนทำไมครูถึงต้องย้ำคำนี้โอ๊ยครูมันง่ายมากเลยแค่พูดคำว่าฉันโชคดีฉันโคตรโชคดีไม่จริงค่ะเพราะบางคนตื่นเช้าขึ้นมาก้าวขาออกจากบ้านวันนี้กูโคตรซวยเลย โอ๊ยทำไมกูมันแย่จังเลยเกิดมาไม่มีอะไรดีเลยอะไรก็ซวยไปหมดทำอะไรก็ไม่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตมีแต่เรื่องราวแย่ๆหนูพูดแบบนั้นนานเท่าไหร่แล้วคะ หนูพูดคำพูดแบบนี้นานเท่าไหร่หนูโปรแกรมตัวเองว่าตัวเองโคตรซวยตัวเองมีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตนานเท่าไหร่แล้วคะ ทิ้งมันค่ะวันนี้นะทิ้งมันซะนะคะสิ่งที่คุณโปรแกรมมาในด้านลบๆทั้งหมดเรามาโปรแกรมกันในด้านดีๆด้านที่มันเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณคิดว่าคุณได้รับแล้วคุณมีความสุข โอเคไหมฉันโคตรโชคดีคำนี้มันไม่ได้ยาก ฉันเป็นคนโชคดีทุกๆวินาทีไม่ยาก แต่คนเรามาอุทานซวยแล้ว ทำไมมึงอุทานคำนี้มันง่ายทำไมโชคดีจังเลยทำไมทำยากวันนี้เปลี่ยนแปลงได้ไหมคะ เปลี่ยนเลยค่ะเนาะเออสิ่งที่สองค่ะสิ่งที่ครูจะบอกนะเมื่อเราโปรแกรมตัวเองแล้วนะเมื่อเราโปรแกรมตัวเองแล้วฉันคือคนโชคดีเนาะสิ่งที่สองครูสอนไปแล้วนะสิ่งที่สองคือการพูดถี่ๆพูดซ้ำๆพูดย้ำๆพูดบ่อยๆกับความโชคดีของตัวเองข้อที่สามค่ะ คือการมีภาพมีภาพมีภาพนะเออโปรแกรมตัวเองภาพความโชคดีสัญลักษณ์ความโชคดีทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้นะคะอย่างของครูเองนะครูก็มีสัญลักษณ์ความโชคดีของเรานะในอ่าอันนี้อ่านี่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 ดูใกล้ตัวใกล้ตัวใกล้ตัวอ่าอันนี้เป็นเงินนะเงินจีนอันนี้เป็นถุงเงินถุงทองนะเนี่ยถุงเงินถุงทองนะเออ อันนี้เป็นเป็นสัญลักษณ์นะคะโปรแกรมตัวเองแล้วสมมุติว่าอันนี้เป็นฝาบ้านของเราเราก็แปะค่ะแปะรูปเงินแปะรูปทองแปะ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 ทุกอย่างที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีของตัวเองบางคนเฮ้ยเป็นรูปเกือกม้าเห็นไหมในกระเป๋าในกระเป๋าดักทรัพย์ในกระเป๋าโกยทรัพย์จะมีสัญลักษณ์เกือกม้าคือสัญลักษณ์แห่งความโชคดีค่ะเรานะคะปริ้นภาพนั้นออกมาแล้วมาแปะค่ะ ในวันที่ครูสิตาเปลี่ยนแปลงชีวิตครูสิตาแปะสัญลักษณ์พวกนี้ทั้งหมด คุณอย่าคิดว่าเป็นแค่ภาพธรรมดาค่ะอย่าคิดว่าเป็นแค่ภาพติดผนังธรรมดาแต่จงคิดว่าเป็นสัญลักษณ์นำความโชคดีให้กับเราเมื่อเรารู้สึกว่าเรามีเหรียญความโชคดีนี้อยู่ใกล้ตัวไปหมดเต็มไปหมดเลยเราให้ค่าพลังงานค่ะ เราให้ค่าพลังงานกับสัญลักษณ์เหล่านั้นของเราป้าทำไมกูโชคดีจังเลยเนี่ยนอนบนกองเงินกองทองโอ้โหเงินเข้ามาหาฉันเยอะแยะมากมายมหาศาลมองขึ้นไปบนเพดานโอ้โหเงินลอยลงมาเต็มเลยทุกสกุลเงินเลย มีภาพเป็นสัญลักษณ์กำกับจิตด้านความโชคดีให้กับตัวเอง หันไปทางนี้โอ้นั่นไงเงินฉันหันมาทางว่าโอ้ดึงดูดเงินแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่นี่ท่อในการดึงดูดเงินนี่ท่อแห่งการดึงดูดความโชคดี นั่นบางคนทำไมหนูไม่เห็นผลเพราะหนู action ไม่สม่ำเสมอเพราะหนูไม่ทำเพราะหนูแปะแล้วก็แล้วแปะแล้วก็จบแปะไม่ใช่ หากหนูแปะแล้วหนูให้คุณค่าให้ค่าพลังงานเขาพูดกับเขาทุกวัน say hi say hello เฮ้ยสัญลักษณ์แห่งความโชคดีวันนี้เราโชคดีด้วยกัน เราพูดได้ไหม ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเราทำได้ไหมบางคนแปะไว้จนเปื่อยแล้วค่ะครูเพราะมึงไม่ดู ไม่มองอยากเป็นคนโชคดีแต่สัญลักษณ์ความโชคดีไม่เคยให้ค่าพลังงานเลย แปะไว้ก็แปะอยู่อย่างนั้น ไม่เคยให้ค่าพลังงานนี่ไม่มีผล โอ้ยดูสิฉันโชคดีมากๆเลยดูสิฉันมาถึงห้องดูสิโอ้โหเงินฉันเต็มห้องไปหมดเลยครูสิตาทำค่ะเต้นเบิกบานยิ้มพูดดีๆซ้ำๆกับภาพนั้น คุยกับภาพนั้นจินตนาการในหัวอุ้ยบ้านหลังใหญ่ของฉันอยู่กับครอบครัวอยู่กับอะไรพูดไป และมันจะเกิดขึ้นจริงค่ะ เชื่อก็ทำ ไม่เชื่อแล้วแต่บางคนบอกมึงบ้าบอมึงจะไปแปะภาพแล้วมึงจะไปเห็นตัวเองขนาดนั้นได้เลยเหรอ ลองดู
มันร้อนเหรอ
เออลองดูค่ะ สิ่งที่สี่ค่ะเหมือนที่ครูบอก คุณต้องลงมือทำสม่ำเสมอคุณแปะภาพความโชคดีของตัวเองทั้งหมดและคุณก็จบไปทิ้งไปมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ คุณต้องทำสิ่งเหล่านี้ค่ะพูด คุยโปรแกรมจิตทำทุกวันเช้าเที่ยงเย็นกลางวันทุกครั้งที่เห็นทีเท่าไหร่ได้ยิ่งดี ขอบคุณสัญลักษณ์นั้นทุกวันใส่ค่าทุกวันเพิ่มทวีคูณเพิ่มทวีคูณเพิ่มทวีคูณขึ้นในทุกๆวันในเมื่อมีคนทำได้ในเมื่อมีคนโปรแกรมจิตตัวเองแล้วประสบความสำเร็จในเมื่อครูสิตาสำเร็จกูก็สำเร็จเช่นเดียวกัน เมื่อภาพนั้นมันอิ่มฟูเปลี่ยนภาพใหม่ตื่นเต้นใหม่อัดความตื่นเต้นเข้าไปใหม่อัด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 ค่าพลังงานเข้าไปใหม่คุณเชื่อไหมคุณจะเกิดความโชคดีแบบบังเอิญมันมีด้วยเหรอครูความโชคดีแบบบังเอิญมีถามว่าบางคนอธิษฐานจิตค่ะ บอกว่าถ้าเกิดว่านะครูสิตาคือของจริงนะแล้วเขาดึงดูดเงินมาได้ไม่ว่าจากทิศทางไหนก็ตามให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเขาจะนำเงินนี้ค่ะมาลงทุนมาร่วมหุ้นมาอะไรกับเราต่างๆมากมายเขาทำไมเขาถึงสำเร็จ เขาเชื่อเขาลงมือทำค่ะทีๆซ้ำๆค่ะสม่ำเสมอค่ะปรากฏว่าความโชคดีจะวิ่งเข้ามาหาเขา จากการลงมือทำนี้ของเขา บางคนเรียกว่าปาฏิหาริย์นั่นคือความจริง เพราะคุณเชื่อไงในขณะจิตที่คุณเชื่อสุดหัวใจคุณทำแบบไม่สงสัยไม่ลังเลเลย มันจะเกิดขึ้นถี่และก็เร็วมาก ถามว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้กี่ครั้งครูเยอะ เกิดขึ้นได้ซ้ำๆบ่อยๆเกิดขึ้นได้ทีๆ ครูเองมีแบงค์นะคะในการโปรแกรมจิตของตัวเองโหครูรวยขนาดนั้นครูก็มีเหรอมี ครูมีแบงค์ค่ะแต่ครูเอาแบงค์นี้ค่ะมาแจกคน ลูกศิษย์ของครูหลายคนค่ะจะได้แบงค์ค่ะที่ครูให้เป็นขวัญถุงในการขวัญถุงในการแจกเฮ้ยมึงลองคิดว่ามึงรวยระดับครูอะแล้วแจกแม่งคนละแสนแจกแบบไม่ยั้งแจกแบบไม่อั้นเอาไปนะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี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 ให้ด้วยความเหลือเฟือให้ในรู้สึกขณะจิตว่านั่นคือเงินจริง ครูแจกลูกศิษย์ครูแบบนั้นไง โยนเลยค่ะเอาไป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 ไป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  และสิ่งที่เกิดขึ้นกับครูค่ะ เงินจริงๆค่ะ เข้ามาหาครู ครูแจกหนึ่งล้านเข้ามาสิบล้านครูแจก หนึ่งจุดห้า ล้านเข้ามาสิบห้าล้าน ครูให้ห้าแสนค่ะมาโอ้นะล้านห้า สวมการเป็นในการ แบบเขาเหลือเฟือเขาแจกแบบไหนเราทำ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 ให้เอาไปโปรแกรมจิตตัวเองให้ทีๆซ้ำๆแต่ครูไม่รู้ว่าคุณเอาเงินโปรแกรมจิตแบบนี้ไปใส่แค่กระเป๋าเฉยๆหรือเปล่าคุณนับมันวันหนึ่งบ่อยแค่ไหนคุณนับมันถี่แค่ไหนกับการนับเงินตรงนั้น บางคนใส่แล้วก็แล้วไปแค่นั้น ก็ใส่ไว้ เพราะจิตใต้สำนึกของคุณมันจะชินค่ะว่ามันคือเงินปลอมหรือเป็นแบงก์กาโม่เป็นเงินการ์ตูนคุณก็จะไม่เกิดความตื่นเต้นแต่สำหรับครูค่ะครูจะนับมันอยู่อย่างนั้นนับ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 จนครูเฟื่องฟูค่ะจนได้เป็นเงินจริงๆและแบงก์จริงเข้ามาหาครู ครูวางไว้แม้แต่โต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงานครูวางไว้ค่ะใช่ฉันได้เงินอีกแล้วเมื่อคืนค่ะปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครูได้เงินมาหนึ่งล้านบาทค่ะ เงินการ์ตูนค่ะ และครูก็ได้เงินของจริงจริงๆเกือบสองล้านบาท ในขณะที่ครูนั่งนับทุกวัน หนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนหนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนครูนับมันแบบนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีแบงค์เหล่านั้นแล้วเอาโปรแกรมแค่ใส่ไว้ในกระเป๋าของคุณโดยที่ไม่เกิดประโยชน์คุณไม่ได้นับมันถี่ๆซ้ำๆมันไม่มีเกิดผลค่ะ คุณต้องนับมันจริงๆและคุณต้องตื่นเต้นว่ามันคือแบงค์ของคุณจริงๆ คุณทำมันได้หรือเปล่า ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า เราเองอยากโชคดีเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาพัฒนาตัวเองด้านไหนคะครูการเรียนรู้ค่ะกับครูสิตาที่หน้าเพจการเรียนรู้กับครูเอญ่าค่ะการเรียนรู้กับคนที่สำเร็จการเรียนรู้ดึงดูดสิ่งดีๆเรียนรู้ข่าวดีๆเรื่องราวดีๆในชีวิตดูว่าเฮ้ยคนที่เขามีชีวิตที่ดีทำแบบไหนไม่ใช่เอาเวลาไปเรียนรู้กับคนที่ไม่มีผลลัพธ์ไม่ประสบความสำเร็จวันหนึ่งกูไม่ทำอะไรกูไปตามหาคนที่เขาไม่มีผลลัพธ์โอ๊ยทำอะไรวะ คนนี้อยู่ไหน ไม่มีทาง เราต้องดูว่าเฮ้ยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำอะไรวันเนี้ยไป feed เลย Facebook เขาครูเอญ่าจะเป็นคนที่ feed Facebook ครูสิตาอุ้ยวันนี้แม่ทำอะไรโพสอะไรโพสอะไรโพสอะไรครูไปเก็บคำแพงค่ะครูไปเก็บ key แพงค่ะแล้วเอามาทำ ad เพื่อแบ่งปันให้คนอื่นคุณเชื่อไหมมันจะมีกลุ่มคนที่แบบว่าเฮ้ยเห็นครูโพสแล้วไม่อ่านแล้วแม่งก็ผ่านผ่าน ไม่ใช่ค่ะเฮ้ยอันนี้เฉียบครูสิตาโพสเป็นคำพูดเนาะพิมพ์เอาครูก็เก็บไปทำ ad ค่ะ แล้วมันจะมีกลุ่มคนที่ไม่อ่านในขณะที่ครูโพสแบบธรรมดาแต่พอเห็นเป็น ad ครูสิตาเขาจะ save เก็บไว้นั่นคือสิ่งที่ครูเป็นครูจะ feed อยู่อย่างนั้นค่ะ feed หน้า Facebook คนสำเร็จค่ะ feed ค่ะ feed เฟซเฟซ feed แล้ว feed อีก feed แล้ว feed อีกเฮ้ยนะครูสิตาโพสว่ายังไงวันนี้ครูสิตาขอบคุณอะไรวันนี้ครูสิตาโพสเรื่องไหนเราดูสิคะ คนอื่นที่เราไม่เห็นเราปล่อยผ่านช่างแม่งเพราะมันไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จ เมื่อก่อนครูเป็นค่ะเป็นแบบไหนไปดูลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์กูคนนี้ทำไมไม่ไลฟ์สดวะลูกศิษย์คนนี้กูทำไมไม่โพสต์วะลูกศิษย์คนนี้กูหายไปไหนวะลูกศิษย์คนนี้กูตกโฟหรือเปล่าเพราะกลัวเขาไม่ประสบความสำเร็จกลัวเขาไม่มีชีวิตที่ดีๆเพราะอยากให้เขารู้ว่าเฮ้ยเป็นชีวิตเนี่ยคนที่สำเร็จแบบครูเอญ่ามันมีความสุขแค่ไหนเราอยากมากเกินไปเลยทำให้ลูกศิษย์ของเราค่ะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตตอนนี้ครูไม่สนค่ะ คุณอยากสำเร็จคุณก็ต้องทำตัวเองอัพตัวเองขึ้นมาให้ประสบความสำเร็จเอง เพราะคนที่สำเร็จส่วนมากค่ะเขาก็ต้องดิ้นรนอยากมีชีวิตรอดด้วยตัวของเขาเองเราไม่สามารถให้ลมหายใจเขาได้เราให้แค่น้ำแค่ข้าวเขาได้ค่ะแต่ไม่สามารถให้ได้ทุกมื้อจริงปะ ครูเอาเวลาไปเรียนย้อนค่ะใน YouTube ค่ะในเฟซค่ะในเพจครูสิตาค่ะ นั่นคือวันหนึ่งของครูที่ครูทำคุณจะเห็นนะลูกศิษย์ของครูจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ครูไม่ถามค่ะว่าคนนี้หายไปไหน คนนี้ทำอะไรอยู่ทำไมไม่เห็นคนนี้วะไม่มี เพราะครูรู้แล้วครูปล่อยเขาค่ะ ในเมื่อรู้แล้วว่าเนี่ยคือทางลัดนี่คือทางสำเร็จนี่คือทางแห่งการพัฒนาชีวิตอย่าเอาเวลาของตัวเองไปส่องกับคนที่เขาไม่มีผลลัพธ์อย่าเอาเวลาของตัวเองไปดูว่าเขาทำอะไรวะวันนี้อีคนนี้ทำอะไรเอาเวลาไปดูคนที่เขาสำเร็จนู่นว่าเขาทำอะไร เวลาที่เราจะไปพูดให้คนอื่นหรือเราเอาไปสนใจคนอื่นเราดูตัวเองค่ะดูว่าเรามีผลลัพธ์ไหม วันนี้ผลลัพธ์ของเรามีอะไรบ้าง วันนี้สิ่งที่เราทำอยู่เราสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเท่าไหร่ วันนี้ถ้าเงินไม่เข้าคุณหนึ่งพัน นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้มีผลลัพธ์เลยหากวันนี้หนึ่งพันพรุ่งนี้มาสี่มะรืนมาห้าวันหน้ามาหมื่นวันต่อไปมาแสนเนี่ยคือนักพัฒนาตัวเอง ครูเองยังเช็คเลย วันนี้ครูเก็บครูเหมือนคีย์ที่เมื่อวานครูให้ครูเก็บวันละสองหมื่นวันนี้ถ้าไม่ได้เก็บสองหมื่นพรุ่งนี้กูเก็บแสนหนึ่ง ท้าทายค่ะผลลัพธ์ตัวเอง และมันจะเป็นแบบนั้นเรารู้ว่าเราตกเรารู้ว่าเรา drop เราเอาเวลาทั้งหมดมาดูแลตัวเองมาทำคุณค่าให้กับตัวเอง แล้วเราจะสำเร็จ โคตรง่ายค่ะ key วันนี้คือ key ที่โคตรแพงเมื่อก่อนที่ครูเริ่มต้นในการใช้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูก็ตัวคนเดียวค่ะครูก็สร้างลูกศิษย์มา แล้ววันนี้ถ้าเราห่วงคนอื่นมากเกินไป มันไม่มีทางค่ะที่เราจะประสบความสำเร็จเราต้องเอาเวลาทั้งหมดของเรามาสร้างผลลัพธ์ดีกว่า นี่คือการเปลี่ยนคลื่นและการตื่นรู้ของครูของครูเอง เพราะฉะนั้นค่ะในหนึ่งวันของครูครูจะดูครูสิตาเท่านั้น ดูคนที่เขาสำเร็จดูคนที่เขามีผลลัพธ์ดูการเรียนค่ะดูเก็บคีย์ค่ะเอามาทำแอดค่ะเอามาทำภาพให้ครูค่ะทำงานให้จักรวาลค่ะเบิกบานค่ะ โปรแกรมจิตตัวเองซ้ำๆทีๆค่ะอยู่แบบนั้นสวัสดีครูแจนค่ะ วันนี้ใครที่ได้เรียนเอาไปลงมือทำซะใครที่ยังไปมองสองคนอื่นอยู่เลิกและเอาผลลัพธ์มาสร้างกับตัวเอง พัฒนาตัวเองค่ะ ก่อนที่คุณจะห่วงคนอื่นคุณห่วงตัวเองให้ได้ก่อน เลิกเอาเวลาไปจับผิด เอาเวลามาสร้างคุณค่าค่ะ คลิปวันนี้ดีมากใครที่มาย้อนนะครูบอกเลยว่าถ้าคุณกอกอกอคุณไม่ได้อะไรจากคลิปนี้เลยวันนี้ครูยินดีให้ด้วยหัวใจนะคะและ สิ่งเนี้ยที่ครูสอนเป็นสิ่งที่ครูทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จค่ะในอายุแค่ไม่ถึงสามสิบครูมีทุกอย่างแล้วเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ครูสิตาก็ประสบความสำเร็จนะคะจนสุขสบายใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ได้แล้วนะคะอยากใช้อะไรอยากทำแบบไหนอยากกินอะไรได้หมดเลยนะจากคนติดลบคุณมีผลลัพธ์เท่าไหร่ถึงจะไม่เชื่อนะคะวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันค่ะ